อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยบี้อัดกับกำแพงเลยนะคะตายปะนั่นตายตาย ชึบอุ้ยคนนี้หลบเก่งหรือมุกขับรถไม่เก่งเองวะห้ามตั้งไอวอห้ามตั้งไอวอ โอ้โหคนบ้าสบายมากยืนอยู่บนหลังคาอ้าวอ้าว อ้าว ตายแล้วไม่น่าวิ่งไปหาพี่เลยพี่หมูจะมีโจทย์มาว่าแต่งยังไงมาก็ได้ให้ดูเป็นคนบ้าโอเคปะแล้วก็อย่าลืมเตรียมพวกท่าทางอะไรเงี้ยมาด้วยคนไหนดูเป็นคนบ้ามากที่สุดในทุกๆคนเลยคนนั้นชนะไปเลยครับเอากิจกรรมคนบ้าแต่งแล้วค่ะพี่หมูโหยเร็วมากทุกคนดูพร้อมหรือยังคะแต่งตัวเป็นคนบ้าพร้อมหรือยังคะใครแต่งตัวเป็นคนบ้าพร้อมแล้วพิมพ์มาว่าพร้อมได้เลยค่ะเดี๋ยวมูสร้างห้องให้แป๊บหนึ่งเจอกันที่เกาะแก้วนะคะพร้อมนะพิมพ์เลขห้อง11761876นะคะรหัส9871เข้ามาเลยใครที่เป็นดูเป็นคนบ้ามากที่สุดอะแจก172เพจโอเคนะครบแล้วครับอุ้ยคุณเจเอามานะคุณเจเอามาทุกคนแสดงว่าคุณเจเอาหายงอนหมดแล้วใช่ไหมใครไม่ทันรอตาอื่นเลยเฮ้ยไหนมาดูคนบ้าในตานี้สิว่าใครจะเป็นคนบ้าที่แท้จริงบ้านอกจอด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอกันที่เกาะแก้วอ่ะทุกคนเกาะแก้วตรงที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะไม่ทันทุกตาเลยก็หนูช้า หนูต้องไปหัดเข้าห้องเร็วมานะครับหนูจะได้เข้าทันกันนะ เดี๋ยวขอปิด เพลงก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะเกาะอะสวนยางอามินะทุกคนเจอกันที่นู่นเดี๋ยวเราจะต้องมีการกลับมาที่พีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวงมันจะบีบอยากให้พี่มูสร้างห้องแบบทายรหัสเหรอครับแรกๆพี่มูเคยสร้างห้องแบบทายรหัสนะแต่ว่าคนด่าว่าแบบให้ทายทำไมนู่นนี่นั่น ตอนที่ให้ทายรหัสแรกๆอะโดนคนด่าขี้เกียจให้ทายแล้วให้ทายก็โดนด่าไม่ให้ทายก็โดนด่าไปเหล่าคนบ้าทั้งหลายอุ้ยยังดีนะเป็นคนบ้าที่แบบฟังรู้เรื่องอะพี่มุกยืนส่งตัวคนบ้าก่อนคนบ้ากำลังจะไปเข้าสีธัญญาครับจริงๆอะพวกคนบ้าพวกนี้ยังไม่รู้หรอกว่าจะโดนเข้าสีธัญญา พี่มุกจะส่งเขาไป ไปให้หมดไปให้หมดโอ้โหคนบ้าเยอะมากนี่คนบ้าจากทั่วสารทิศโหคนบ้าทาหน้าขาวด้วยอุ้ยคนบ้าไม่ยอมโหนคนนี้ไม่โหนเหรอกลัวโดนกลัวโดนโอเคน่าจะหมดแล้วนะมามุกจะเป็นคนบ้าคนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ เอ้ายังมีคนบ้าหลงเหลืออยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรสนุกสนุกให้เหล่าคนบ้าพวกนี้ทำกันนะคะเรามาอยู่ในเกาะที่มีแค่พวกเรามาเหล่าคนบ้าทั้งหลายตามพี่มุกมาครับเราจะมาเจอกันตรงหลังคาแดงให้เหล่าคนบ้านะคะยืนตามทางนี่เลยละกันขอหนึ่งแถวครับเดี๋ยวพี่มุกจะยืนตรงนี้เองคนบ้าไปเร็วถ้าคนบ้าคนไหนฟังไม่รู้เรื่องจะฆ่าทิ้งนะ น้องอาร์มพี่มุกขอโทษครับต่อแถวไปเรื่อยๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะพี่มุกขอเช็คก่อนว่าพี่มุกจะยืนอยู่ตรงไหนดีหุยยืนอยู่ตรงนี้ก็ดูแบบอลังดีนะแล้วให้คนบ้าเข้ามาทีละคนเงี้ยหรอคนบ้าทุกคนยืนอยู่ตรงนี้มายืนจ่อประตูเลยหุยวงมันจะบีบนะเนี่ยทุกคนจะต้องมายืนจ่อประตูตรงนี้เลยนะแล้วก็เข้ามาทีละคนพี่มุกจะอยู่ข้างใน หลังจากที่ทุกคนเข้ามานะคะทุกคนทำท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่าให้มันดูเป็นคนบ้าถ้าดูไม่บ้าพี่มุกจะฆ่าเราทิ้งเดินเข้ามาทีละคนห้ามเข้ามาหลายคนมายืนประตูนี้ก็ได้ครับทุกคนประตูนี้น่าจะดีกว่าปะเพราะว่ามันติดต้นไม้อะดูก่อนพี่มุกขอดูก่อนว่าคนนี้ดูบ้าหรือเปล่านะคะคนนี้ก็ดูแบบแต่งตัวตลกตลกทุกคนนี้น่าจะแบบเข้าคุกจนบ้าอะคนนี้ผ่านครับคนไหนผ่านเดินไปทางขวานู่นเลยนะเดินขึ้นบันไดไปไหนก็ได้อะผ่านแล้วเดินออกไปได้เลยครับ ผ่านแล้วยืนอยู่ข้างหลังดีมากดีมากอะคนต่อไปมาครับบ้าไหมไหนเราบ้าไหมคนนี้ก็ดูบ้าจนหัวเป็นหมาแลบลิ้นนะอะคนนี้ผ่านนะครับไปยืนอยู่ข้างหลังพี่มุกคนถัดไปคนนี้โอ้โหควันออกจมูกเลยแต่แต่งตัวดูไม่ค่อยบ้านะเนี่ยเธอน่าจะเป็นกระเทยปะเนี่ยเธอไม่น่าจะเป็นบ้าเธอเป็นกระเทย คนต่อไปครับคนนี้บ้าไหมเนี่ยโอ้บ้าจนไม่โกนหนวดกันเลยทีเดียวอ๋ออ๋ออ๋อเอาคนนี้น่าจะบ้าไปไปครับคนนี้ผ่านครับบ้าจนไม่ยอมโกนหนวดเลยไปคนต่อไปครับคนนี้น่าจะเข้าคุกนานจนเป็นบ้าจริงครับดูดีทาหน้าขาววอกเลยแถมปิดตามาเนี่ยเดินยังไงอ่ะคนนี้ผ่านครับคนถัดไปไหนดูซิบ้าหรือเปล่า จะโดดหรือไม่โดดคนนี้ให้ผ่านดีไหมนะมุกว่าคนนี้ดูไม่ได้บ้า ขอโทษนะครับคนต่อไปคนนี้ก็น่าจะอยู่ในคุกจนเป็นบ้าหัวเราะหัวเราะไปครับคนนี้ผ่านไปอยู่ข้างหลังพี่มุกเร็ววงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้วคนนี้เป็นผู้ชายเนี่ยเต้นดูตุ๊ดมากเลยอ่ะเราบ้าหรือเราเป็นกระเทยอีกแล้วเนี่ยคนนี้ผ่านแล้วกันดูหน้าดูแบบไม่ใช่คนปกติไปครับผ่านผ่านแล้วไปเร็วอ้าวไม่อยากผ่านแล้วครับไม่เกือบฆ่าแล้วเนี่ยเอาคนถัดไปเฮ้ยวงบีบว่ะทุกคนฉันคิดว่าเราควรจะต้องย้ายสำนักคนบ้าไปตรงนู้นปะทุกคนตามพี่มุกมาก่อนเราจะต้องย้ายสำนักคนบ้าไปยืนอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวพี่มุกจะให้คนที่รอดโหนสลิงไปทีละคนดีกว่ามาเราจะต้องยืนทนอยู่ในหมอกแป๊บหนึ่งละกันคนที่ผ่านแล้วนะคะโหนสลิงกันไปได้เลยคนที่ไม่ผ่านมายืนตรงนี้ก่อน ให้แค่คนที่ผ่านนะโหนสลิงอ่ะ เอามั่วกันหมดแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วคนบ้าก็คือคนบ้าอยู่วันเย็นค่ำมั่วกันสุดๆไม่ข้ามแล้วใครข้ามไปก็ซวยละกันอ่ะเราไม่ข้ามแล้วเราอยู่นี่ละเราอยู่ตรงนี้มาคนบ้าต้องบำบัดด้วยน้ำอยู่ตรงชายหาดดีกว่าครับเดี๋ยวพี่มุกจะดูจากการทดสอบความไวแล้วกันคนบ้าน่าจะเช็คดูจากภายนอกไม่ได้แล้วเราจะต้องทดสอบความไวเดี๋ยวพี่มุกจะให้ทุกคนทำตามคำสั่งนะคะไปยืนเป็นแถวเดียวหนึ่งแถวยืนหนึ่งแถวครับยืนหนึ่งแถวอ่ะหนูยืนเป็นหนึ่งแถวนะพี่มุกจะยืนตรงนี้พวกหนูยืนกันเป็นหนึ่งแถวพยายามอย่ายืนชิดกันมากเพราะว่าถ้าหนูยืนชิดกันพี่ฆ่าใครคนหนึ่งหนูอาจจะตายด้วยใครมายืนใกล้พี่มูพี่มูจะฆ่าทิ้งให้หมดแล้วนะบอกให้ไปยืนเป็นหนึ่งแถวไม่ฟังหรอทุกคนทำตามคำสั่งพี่มูนะครับถ้าพี่มูบอกให้ทำอะไรก็คือต้องทำตามนะโอเคไหมทุกคนยืนอยู่ในความสงบนิ่งเดี๋ยวให้ทุกคนย่อครับย่อใครช้าสุดแสดงว่าเป็นบ้าฟังไม่รู้เรื่องแล้วคนนี้น่าจะสมองไม่รับรู้แล้วต่อไปนะคะคนบ้าจะต้องว่ายน้ำคนบ้าจะต้องว่ายน้ำครับผมมาว่ายน้ำเฮ้ยคนบ้าว่ายน้ำเป็นกันหมดเลยว่ะทำไมไปเรียนว่ายน้ำกันมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยสุดปังมากแม่ คนบ้าว่ายน้ำกันเป็นด้วยชีวิตจริงพี่มุกว่ายน้ำไม่เป็นรู้ปะไปครับไปครับคนบ้าก็กลัวตายเป็นเหมือนกันอ่ะวิ่งหนีวิ่งหนีทุกคนเราไปโหนสลิงนั้นกันดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รอดโหนสลิงนู้นอุ้ยทันปะวะโหนสลิงนี้มันจะไปตรงไหนเนี่ยใครถึงแล้วไปเลยนะเดี๋ยวพี่มุกยืนรอไปเลยทุกคนไปโหนไปคนบ้าทุกคนพี่มุกจะต้องดูแลทุกคนอย่างดีครับไปโหนไปให้หมดพี่มุกรอดได้อยู่แล้วพวกหนูไม่ต้องเป็นห่วงพี่โอ้เป็นขบวนการดูน่ารักเนอะตอนนี้น่าจะไม่มีคนเกลียนโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะมันจะน่ารักกว่านี้ถ้าพวกหนูยืนเรียงกันเป็นแถวแบบยืนต้อนรับพี่มุกอ่ะอันนี้คือไม่มีใครยืนต้อนรับมุกเลยเดี๋ยวจะให้เหล่าคนบ้านะคะตอนนี้เหมือนเหล่าคนบ้าทั้งหลายนะคะสติกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วมุกก็เลยจะต้องพาคนบ้านะคะกลับเข้าสู่บ้านของเขาการส่งเขากลับบ้านเนี่ยคือการส่งเขาไปตายเฮ้ยไม่ใช่ คนบ้าทุกคนยืนเรียงกันบนนี้เลยครับยืนเรียงตรงเส้นนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่เส้นนี้เส้นนี้เท่านั้นยืนครับยืนยืนยืนโอเคมา ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนจะตั้งทำไมเนี่ยโอ้ยรำคาญแล้วนะไอ้พวกตั้ง ice wall เนี่ยเป็นโรคอะไรมากปะเนี่ยคนนี้น่าจะบ้าจริงไอ้คนตั้ง ice wall เนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวพี่มุกขอให้ทุกคนทำตามพี่มุกเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าพี่มุกจะทำอะไรจะย่อจะกระโดดหรือจะทำอะไรทุกคนต้องทำตามนะคะตอนนี้พี่มุกกระโดดอยู่ครับต้องกระโดดตามนะคนไหนพี่มุกมองไปแล้วกระโดดช้าที่สุดพี่มุกจะเข้าไปฆ่าคนนั้นเลยนะเฮ้ยคนนี้นอนอ่ะ คนนี้ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับหนูนอนกระโดดต่อไปกระโดดต่อไปกระโดดกระโดดกระโดดนั่ง นั่ง นั่ง อ้าวคนนี้ยังยืนอยู่ <laughs> สงสารเขานะครับโอเคอ่ะเข้าวงครับเข้าวงโอ้สงสัยต้องกลับบ้านเกิดกันหมดแล้วมั้งเนี่ย วงก็บีบเร็วเหลือเกินอุ้ยวงบีบเร็วจัดเลยอะแป๊บนึงนะเราเข้าวงก่อนเฮ้ยมุกรู้แล้วคนบ้าที่บ้าน้อยที่สุดต้องขึ้นรถมากับพี่มุกเดี๋ยวพี่มุกจะขับรถชนคนที่บ้าให้หมดเลยใครเหลือรอดคนนั้นไม่ได้เป็นคนบ้านะคะแสดงว่าคุณยังมี skill การหลบหนีความตายอยู่นะคะอุ้ยทุกคนโอ้โหหลบเก่งมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยบี้อัดกับกำแพงเลยนะคะตายปะนั่นตายตาย ชึบโอ้ยคนนี้หลบเก่งหรือมุกขับรถไม่เก่งเองวะห้ามตั้ง ice wall ห้ามตั้ง ice wall เอออ่ะเรียบร้อยทุกคนห้ามฆ่ากันเองครับมีพี่มุกเป็นคนฆ่าได้คนเดียวพี่มุกเป็นเจ้าของโรงพยาบาลบ้าสรุปแล้วพี่มุกก็เป็นคนบ้าด้วย เรียบร้อยเฮ้ยมันมีคนแอบอยู่ในเนี้ยมุกรู้นะนั่นแน่นั่นแน่ตายไปซะตายปะวะไม่ตายยังรอดชีวิตอยู่โอ้โหคนแอบหลังต้นไม้ อุ้ยรถจะพังแล้วอ่ะคนมูจะต้องพยายามถนอมรถไม่ให้พังจนกว่าจะวงบีบวงสุดท้ายนะคะอุ้ยรถแบบว่าแดงแป๊ดเลยอ่ะมันจะระเบิดแล้วใช่ไหมมูโดนคนบ้ารังแก อุ้ยคนบ้าเยอะมาก โอ้ยระเบิดไปละเด้อแสดงว่าคนบ้าที่เหลืออยู่นี่หลบเก่งมากค่ะเหลือ20 คนโอ้โหสบายโอ้โหคนบ้าสบายมากยืนอยู่บนหลังคาอ้าวอ้าว
อ้าว
ตายแล้วไม่น่าวิ่งไปหาพี่เลยโอ้กำลังสนุกเลยไอ้บ้า ฆ่าหมูทำไมเนี่ยแล้วมันจะดำเนินต่อไปยังไงเนี่ยกับเหล่าคนบ้าที่เหลืออยู่แล้วเหล่าคนบ้าที่เหลืออยู่จะอยู่กันยังไงถ้าไม่มีมุกเนี่ย
ทีมนางฟ้าเจนจีน่าส่งดาว 50แล้ว
เห็นไหมคนบ้าเขาคลั่งกันใหญ่เลยเนี่ยไม่มีมุกอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็จะไม่มีใครได้รับการเข้าบำบัดอย่างแท้จริง เราแค่มาดูกันว่าเป็นคนบ้าที่ the best เป็นคนบ้าที่อยู่เป็นคนสุดท้ายก็คือเป็นคนบ้าที่น่ารักละกัน เราจะแต่งตั้งให้คุณเป็นคนบ้าที่น่ารัก ใครคือคนบ้าที่น่ารักอยู่เป็นคนสุดท้ายค่ะตำแหน่งของคุณคือคนบ้าน่ารัก สรุปไม่มีใครอยากได้จ้าตำแหน่งคนบ้าน่ารัก โอ้โหไอวอลมันเยอะเกิน เอาแล้วเอาแล้วใครจะเป็นคนบ้าที่น่ารัก3คน1คนสุดท้าย และก็คือน้อง KU นั่นเอง เอ้าน้องหนูคือคนนี้เหรอ น้อง KU หนูเป็นคนบ้าที่น่ารักนะคะ ดีใจกับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มุกกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย